สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ครูจะมาอธิบายวิธีการใช้งานระบบตรวจสอบรายชื่อวิชาเลือกเสรี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมเพิ่มเวลารู้ ของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์วังชมพูวิทยาคม ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 กันนะครับ ระบบนี้นะครับเป็นระบบที่ออกแบบมาให้สำหรับนักเรียนใช้ในการ ค้นหาข้อมูลของตนเองนะครับ ซึ่งข้อมูลที่จะสามารถค้นหาได้นะครับ ก็จะมีชื่อสกุลนะครับ ระดับชั้นเลขที่นะครับ แล้วก็จะเป็นการบอกว่านักเรียนเนี่ย ลงทะเบียนวิชาเลือกเสรีอะไรไว้นะครับ ลงทะเบียนกิจกรรมชุมนุมอะไรไว้ ลงทะเบียนกิจกรรมเพิ่มเวลารู้อะไรไว้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อของคุณครูผู้สอนนะครับ ของแต่ละรายวิชาที่นักเรียนลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ซึ่งวิธีการนะครับเราจะต้อง ค้นหานะครับด้วยชื่อแล้วก็นามสกุลของนักเรียนนะครับ ต้องพิมพ์ชื่อในช่องด้านบนนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์นามสกุลในช่องด้านล่างนี้นะครับ สำหรับ ตัวอย่างนะครับครูจะยกตัวอย่างเป็นคนนี้ครับ พานุวัฒน์ อินชัยยานะครับ เมื่อพิมพ์ชื่อนามสกุลเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนคลิกที่บริเวณที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าสีขาวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเลื่อนลงมาดูนะครับ ข้อมูลด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลของนักเรียนเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของพานุวัฒน์อินชัยยาเนี่ยจะอยู่ระดับชั้นม 5/2 เลขที่ 4 นะครับ วิชาเลือกเสรีนะครับ ในกรณีที่เป็นขีดแบบนี้นะครับ แปลว่า นักเรียนในระดับชั้นนั้นๆเนี่ยนะครับ หรือว่า ม 5/2 เนี่ยในตัวอย่างนี้นะครับ ไม่มีการลงทะเบียนวิชาเลือกเสรีนะครับ ก็คือเขาไม่ได้เรียนวิชาเลือกนั่นเองนะครับ ส่วนกิจกรรมชุมนุมนะครับ ก็จะมีเขาลงทะเบียนกิจกรรมชุมนุมห้องสมุดเอาไว้นะครับ ของคุณครูวิลาวัน แล้วก็กิจกรรมเพิ่มเวลารู้เนี่ยเป็นเพาะเห็ดนางฟ้าในโรงเรือนนะครับ ของคุณครูจิราพรสายทองนะครับ ทีนี้ ในกรณีของม .5 เนี่ยม 5/2 เนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีวิชาเลือกเสรีใช่ไหมครับ แต่ในบางห้องนะครับ เรามีวิชาเลือกเสรีใช่ไหมครับ จะยกตัวอย่างเป็นนักเรียนชั้นม .1 แล้วกันนะครับ พิมพ์ชื่อแล้วก็พิมพ์นามสกุลนะครับ พิมพ์ชื่อและพิมพ์นามสกุล เมื่อพิมพ์ชื่อพิมพ์นามสกุลเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกที่พื้นที่ว่างเปล่านะครับ ก็จะปรากฏข้อมูลของนักเรียนขึ้นมานะครับ อย่างเช่น เด็กชายกมลวิทย์กมลวิบูลย์เนี่ยนะครับ จะอยู่ระดับชั้นม .1/1 เลขที่ 1 วิชาเลือกเสรีของเขาเนี่ยเขาลงทะเบียนเรียนวิชาเปตองของคุณครูพานุมาตรเอาไว้นะครับ แล้วก็กิจกรรมชุมนุมของกิจกรรมดนตรีไทยนะครับ ชุมนุมดนตรีไทยของคุณครูละวีวัน กิจกรรมเพิ่มเวลารู้สิ่งประดิษฐ์สร้างอาชีพของคุณครูกานิกานะครับ ก็จะครบถ้วนนะครับ ในกรณีที่มีรายวิชาเลือกเสรี อีกกรณีหนึ่งครับ คือกรณีที่นักเรียนเนี่ยมีรายวิชาเลือกเสรีนะครับ แต่ว่านักเรียนเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนคนนี้นะครับ เด็กหญิงจินตนานามแก้วนะครับระดับชั้นม.1/1 เลขที่22เนี่ยนะครับปรากฏว่าวิชาเลือกเสรีกับ ชุมนุมเพิ่มเวลารู้อย่างนี้นะครับ ขึ้นว่าไม่มีข้อมูลครับ ไม่มีข้อมูลแบบนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่านักเรียนยังไม่ได้ลงทะเบียน นะครับแปลว่านักเรียนยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับต้องสังเกตดูตรงวิชาเลือกเสรีให้ดีนะครับ นักเรียนห้องไหนที่ในตารางสอนเนี่ยมีรายวิชาเลือกเสรี นักเรียนจะต้องมีรายวิชาเลือกเสรีและชื่อคุณครูผู้สอนขึ้นตรงนี้นะครับถ้าหาก ขึ้นว่าไม่มีข้อมูลเนี่ยนะครับจะต้องรีบมาติดต่อที่ KruPasuwat นะครับนี่นะครับต้องมาติดต่อที่ KruPasuwat ที่ห้องฝ่ายบริหารวิชาการอาคาร2นะครับอาคารพงชมพู ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับมันเป็นโควิดเนาะเพราะฉะนั้นหลังจากที่ เราสามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้แล้วนะครับนักเรียนสามารถมาโรงเรียนได้ตามปกติแล้ว ให้นักเรียนที่ มี รายวิชาเลือกเสรีเนี่ยนะครับขึ้นว่าไม่มีข้อมูลนะครับหรือว่า กิจกรรมชุมนุมขึ้นว่าไม่มีข้อมูลกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ขึ้นว่าไม่มีข้อมูลแบบนี้นะครับให้รีบมาติดต่อที่ KruPasuwat นะครับที่ห้องวิชาการเนาะจะได้เร่งดำเนินการในการลงทะเบียนเรียนต่อไปนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าเราจะต้องพิมพ์ทั้งชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับหากพิมพ์แต่ชื่อนะครับอาจจะมีข้อมูลขึ้นมาก็จริงแต่ว่าอาจจะเป็นข้อมูลของคนอื่นๆเนื่องจากว่า ถ้าชื่อซ้ำกันนะครับมันก็จะขึ้นชื่อของคนอื่นๆมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องป้อนทั้งชื่อป้อนทั้งนามสกุลลงไปในระบบนะครับ ในกรณีที่นักเรียนเปิดใช้งานด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับรูปร่างหน้าตาของ ตัวระบบเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีขนาดเล็กลง แต่ว่าวิธีการใช้งานนะครับก็จะเหมือนกันนะครับก็คือนักเรียนนะครับจะต้อง มาค้นหาด้วยชื่อแล้วก็นามสกุลของตนเองนะครับเริ่มต้นจากการค้นหาด้วยชื่อนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อนักเรียนนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นคนเดิมนะครับพานุวัฒน์เมื่อนักเรียนพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนแตะบริเวณว่างเปล่าตรงนี้นะครับหรือแตะบริเวณที่มันเป็นสีส้มๆตรงนี้ก็ได้นะครับนักเรียนแตะไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนพิมพ์นามสกุลในช่องด้านล่างนี้นะครับ พิมพ์นามสกุลในช่องด้านล่างนี้ ทำเหมือนเดิมครับแตะที่บริเวณช่องว่างเปล่าตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏข้อมูลของนักเรียนขึ้นมานะครับว่า นักเรียนชื่อนามสกุลอะไรอยู่ระดับชั้นอะไรเลขที่เท่าไหร่นะครับรายวิชาเลือกเสรีเป็นอะไรกิจกรรมชุมนุมเป็นอะไรนะครับแล้วก็กิจกรรมเพิ่มเวลารู้เป็นอะไร นะครับ การตรวจสอบก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับใน ระบบคอมพิวเตอร์เลยนะครับคือถ้านักเรียน เป็นขีดแบบนี้ นะครับถ้าข้อมูลขึ้นเป็นขีดแบบนี้นะครับก็คือนักเรียนไม่ได้มีรายวิชาเลือกเสรีนะครับแต่ถ้าขึ้นคำว่าไม่มีข้อมูลนะครับถ้าหากมันขึ้นคำว่าไม่มีข้อมูลนักเรียนจะต้องมาติดต่อกับ KruPasuwat ที่ห้องฝ่ายบริหารวิชาการนะครับอาคาร2อาคารพวงชมพู หลังจากที่มีการเปิดเรียนตามปกติแล้วนะครับให้นักเรียนรีบมาติดต่อโดยด่วนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากมีข้อสงสัยนะครับในการใช้งานระบบตรวจสอบรายชื่อนี้นะครับสามารถทักมาที่ inbox ของเพจโรงเรียนได้นะครับหรือจะ สอบถามในคอมเมนต์ของคลิปนี้ก็ได้นะครับครูจะเข้าไปตอบให้ เพื่อเราจะได้ใช้งานระบบได้อย่างถูกต้องแล้วก็ ไม่เกิดความผิดพลาดในการลงทะเบียนเรียนในกิจกรรมต่างๆหากข้อมูลเหล่านี้นะครับข้อมูลส่วนไหนมีข้อผิดพลาดนะครับอย่างเช่นชื่อนามสกุลอาจจะมีการ สะกดผิดหรือยังไงนะครับค้นหาแล้วค้นหาด้วยชื่อนามสกุลยังไงค้นหาก็ไม่เจอนะครับหรือว่า รายวิชาเลือกเสรีที่เราลงไว้เนี่ยมันผิดกิจกรรมชุมนุมที่เราลงไว้เนี่ยไม่ตรงกับที่เราเลือกลงทะเบียนไว้ใน ทีแรกนะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ